สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็จะพาทุกคนมาดูบอร์ด สามร้อย กันนะครับ หรือว่าชุดจ่ายไฟ สามร้อย นะครับ ถ้าจากในหนังสือนะครับ อันนี้ผมก็บันทึกคลิปเพิ่มเติมในส่วนที่จัดทำเป็นหนังสือนะครับ ตรงนี้ชุดไฟ สามร้อย นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย ประกอบไปด้วยชุดวงจร Soft Start นะครับ แล้วก็วงจรขับรีเลย์ แล้วก็จะมีไดโอด bridge อันนี้คือสัญลักษณ์ของเขานะครับ แล้วก็ capacitor นะครับ ส่วนชุดนี้ก็จะเป็นชุด switching ซึ่งจะไม่อยู่ในส่วนของชุดไฟ สามร้อย นะ ก็เปิดต่อไปนะครับ ก็จะมีรูปนะครับ คราวนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นไดโอด bridge นะครับ ซึ่งหลักการที่เข้าเข้ามานี่ก็จะมีไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ที่เป็นปลั๊กไฟบ้านเราเสียบเข้ามาตรงนี้นะครับ ด้านนี้นะ มุมทะแยงมุมกันนะครับ เขาจะมีสัญลักษณ์ เอ ซี บอกนะครับ อันนี้ก็เป็นไดโอด bridge ถ้าตัวจริง ตัวจริงก็จะลักษณะนี้นะครับ ตัวนี้นะ เป็นไดโอด bridge นะครับ ส่วนมากเราจะเห็นอย่างนี้นะครับ ลักษณะนี้ ตรงนี้ก็คือ อ่า มุมทะแยงมุมตรงนี้เป็นไฟเข้านะครับ เป็นไฟเข้านะ เอ ซี นะครับ สัญญาณ เอ ซี ไฟ เอ ซี เข้ามา ตรงนี้ก็จะเป็นไฟบวกกับไฟลบนะครับ ถ้าตัดตัดตรงนี้เครื่องหมายตัดตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นไฟบวก ตรงข้ามก็เป็นไฟลบนะครับ อันนี้ก็จะมีลักษณะของเขาอยู่นะครับ ประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้น ก็จะยุ่งเกี่ยวอยู่ใน สองสาม ส่วน ก็จะมีวงจร Soft Start ด้วยนะครับ แล้วก็อ่ะ อันนี้เป็นภาพตัวอย่างวงจร Soft Start อย่างง่ายๆนะครับ วงจร Soft Start เนี่ยจะทำหน้าที่อะไร ก็ทำหน้าที่ในส่วนที่ว่าเวลาเราเสียบปลั๊กไฟเข้ามาเลยเนี่ย เขาจะยังไม่ทำงานครับ เขาจะหน่วงเวลาไว้ค่าค่าหนึ่งประมาณสักหนึ่งวิสองวิก็ประมาณนี้ครับ ค่อยจะต่อรีเลย์ให้ทำงานนะครับ ส่วนรีเลย์เนี่ยเขาจะทำงานได้ก็ต่อเมื่อชุด switching ยี่สิบสี่ โวลต์นี่ได้รับแรงดันนะครับ ได้รับไฟจากชุด สามร้อย นี่แหละ แต่ก็จะมีลักษณะการที่เขาจะทำงานได้ไม่ได้อีกทีนึงนะครับ ก็ตัวจริงของชุดไฟ สามร้อย ครับ คราวนี้ตรงนี้เป็นบอร์ดไฟ สามร้อย นะครับ ตัวจริงเสียงจริงของเขานะ อันนี้จะดูพื้นๆไม่มีอะไรซับซ้อนมากนะครับ ก็จะมีไฟเข้านะครับ มีตรงนี้ เอ ซี line นะครับ อันนี้อาจจะเป็น line หรือเป็น neutral นะ แล้วแต่เราจะสมมุติกันนะครับ เนี่ยตรงนี้ สอง ตัวนี้นะครับ line แล้ว neutral ไฟกระแสสลับจะเข้า สอง ส่วนนี้ เข้าเสร็จแล้วนี่เขาก็จะวิ่งผ่าน อ่า จะวิ่งมาที่ที่ terminal ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็จะวิ่งไปที่ไดโอด bridge นะครับ ก็เหมือนตัวนี้นะ อ่า ตัวนี้ สอง ตัวนี้ตัวเดียวกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมเอาไดโอด bridge ลงมาวางที่แปะที่ pin ตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยลายนะครับ ลายสีน้ำตาลตรงนี้ neutral สีน้ำเงินนะครับ จากนั้นก็วิ่งเข้ามาที่ เข้ามาตรงนี้นะครับ สองตัวนี้ก็วิ่งผ่านมาที่ไดโอด bridge ไดโอด bridge เสร็จเรียบร้อยเนี่ย เขาจะแปลให้เป็นกระแสตรงนะครับ แปลงแรงดันนะ หรือว่าเรียงกระแสนะครับ จากไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ กระแสสลับ เอ ซี นะครับ เขาก็จะผ่านไดโอด bridge ตัวนี้นะครับ ผ่านเสร็จก็จะกลายเป็นไฟกระแสตรงประมาณ สามร้อยสิบ โวลต์ โดยประมาณนี้นะครับ เก็บที่ capacitor แล้วก็ยิงออกมาที่ขั้วบวกขั้วลบคู่นี้นะครับ ขั้วนี้ก็จะวิ่งไปที่ภาคจ่ายไฟ switching ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ แล้วจากนั้น switching ยี่สิบสี่ โวลต์เมื่อทำงานได้แล้วเนี่ยก็จะกลับลงมาครับ กลับลงมาเนี่ยกลับลงมาด้านนี้นะครับ เป็นไฟบวก ไฟบวก ยี่สิบสี่ แล้วก็ไฟลบนะครับ บวกกับลบนะ ประมาณนี้แล้วก็เปิดให้รีเลย์ตัวนี้ทำงานครับ ก็จะได้ยินเสียงดังทำงานต๊อกแต๊กขึ้นมาประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือหน้าตาทั่วไปของชุดไฟ สามร้อย นะครับ ชุดนี้ค่อนข้างจะจะซ่อมไม่ยากมากนักนะครับ จะซ่อมไม่ยากนะ ก็ปัญหาเขาคือก็จะไม่มีไฟ สามร้อย เข้ามา ปัญหานี้เกิดจากเกิดจากการช็อต การระเบิดหรือการลัดวงจรของของตัว อ่าตัวอื่นนะครับ ไม่ใช่ตัวของเขานะ เพราะฉะนั้นเวลาซ่อมชุดนี้เราก็ลอยลอย output ตรงนี้ออกนะครับ ซึ่ง output ตรงไหนเดี๋ยวเดี๋ยวดูตัวจริงกันนะครับ ก็มาดูตัวจริงนะครับ เจ้าไฟ สามร้อย นะครับ ก็จะวิ่งมาที่ตัวเมนบอร์ด หรือว่าเจ้าแผงบนตรงนี้นะครับ โดยที่ต่ออยู่ตรงนี้นะ เนี่ยต่อลักษณะนี้เลยนะครับ เนี่ยลักษณะนี้เลยนะ เป็นไฟบวกไฟลบนะครับ เนี่ยบวกกับลบ สามร้อย วิ่งเข้ามาจุดนี้เข้ามาด้านนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยเขาก็จะวิ่งเข้ามาที่ชุด switching หรือว่าชุด ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ชุดนี้นะ ชุดนี้ก็จะมีสายอีกคู่หนึ่งนะครับ อีกคู่หนึ่งก็คือคู่นี้นะครับ เนี่ยไอ้เจ้าคู่นี้นะ ต่อลงมา ต่อลงมาที่ ที่ชุดนี้นะครับ อ่า ชุดรีเลย์นะ อันนี้บอร์ดไหนก็ได้นะเหมือนกันเนี่ย ต่อมาตรงนี้นะครับ เนี่ยบวก ผมเขียนบวกไว้ตรงสีแดงตรงนี้ครับ เข้ามา ถ้าไฟ สามร้อย มีนะครับ เขาก็จะผ่านที่ switching switching ก็จะทำ ยี่สิบสี่ วงไป พอลงไปเสร็จตรงนี้ก็เปิดป๊อกขึ้นมา รีเลย์ก็ทำงานครับ เขาทำงานเขาจะต่อตัวลายนี่แหละ ต่อตัวลาย หรือว่าบางรุ่นก็จะมีรีเลย์สองตัวเป็น line แล้วก็ neutral ต่อให้ทำงานโดยสมบูรณ์นะครับ อาการของเครื่อง อ่า อาการของไฟ สามร้อย นะครับ ถ้าอาการเสียก็คือว่า ถ้าเกิดเจ้าตัว MOSFET ที่อยู่ตรงนี้ เนี่ย เนี่ย ตรงนี้นะครับ เขาช็อตนะ เขาช็อตขึ้นมา พอเขาช็อตขึ้นมากระแสเขาจะกินสูงมาก พอกินสูงมากไอ้ตัวนี้จะร้อนครับ ตัวนี้ร้อนอาจจะระเบิด อาจจะระเบิด หรือว่า degaussing ตรงนี้คือ degaussing นะ ตรงนี้เป็น degaussing ตรงนี้ก็จะตัดการทำงานออกจากกัน ก็คือตัดชุด ชุดไฟออกโดยอัตโนมัติตัดออกไปเลยนะครับ ก็จะไม่มีไฟ สามร้อย เข้ามาไหลมาที่บอร์ด เพราะฉะนั้น การที่เปิดเครื่องปั๊บไม่ทำงานอะไรเลย วัด capacitor ตรงนี้ วัดแล้วไม่ได้ไฟ สามร้อย นี่ ก็แสดงว่าชุดข้างบนนี่มีปัญหาครับ ถ้าชุดไฟ สามร้อย มีปัญหาจริงๆ ส่วนมากก็จะเจอชุดไดโอด bridge ตัวนี้จะจะช็อตเอง เสียบปลั๊กแล้วระเบิด เสียบปลั๊กแล้วระเบิด อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าตัวนี้ ตัวนี้ถ้า protect เขาทำงานได้ เขาจะตัด ตัดการทำงาน ตัวนี้ก็จะเป็น เอ็น ที ซี นะครับ ไอตัวดำๆเป็น เอ็น ที ซี มันจะมีตัวเขียวๆอีกตัวหนึ่งที่เป็น พี ซี ที นะครับ แต่ว่าบอร์ดนี้ไม่มีนะ ผมหาไม่เจอนะครับ ไม่ได้มีตัวอย่างมาให้ ก็จะมี เอ็น ที ซี กับ พี ซี ที นะครับ ตัวนี้การทำงานก็คือถ้าทำงานจะระเบิดไปเลยนะครับ จะตัดวงจรจะระเบิดแล้วก็เสียหายใช้การไม่ได้ แต่ถ้าเป็นเจ้าตัวเขียวๆ พี ซี ที เนี่ยทำงานก็คือตัดออกนะครับ แต่เขาเอา พี ซี ที เขาเอา degaussing ตัวนี้มาแทนครับ แทนเจ้าตัวเขียวๆ พี ซี ที นะ ก็จะแตกต่างกัน แต่ว่าจุดประสงค์เดียวกันคือตัดวงจรเมื่อเมื่อเกิดการลัดวงจรหรือใช้ไฟเกินนะครับ เพราะฉะนั้นเจ้าบอร์ดนี้ถ้าบอร์ดนี้มีปัญหานะครับ เราก็แยกซ่อมได้เลย เราก็ทำลักษณะของผมนี่แหละครับ ประมาณนี้นะ คือดึงออกจากบอร์ดมาเนี่ย ดึงบอร์ดออกจากเปล่าๆมาลักษณะนี้ แล้วก็จ่ายไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เข้าไปที่หลักนี้ ขออนุญาตใช้มือนะครับ อ่ะ ที่หลักนี้นะ หลักนี้กับหลักนี้จ่ายเข้ามา ถ้าไม่มีปัญหาอะไร ตรงนี้จะต้องได้ไฟที่ สามร้อย โวลต์ครับ โดยประมาณนั้นนะ เจ้าไฟ สามร้อย โวลต์ที่ผมชอบเรียกเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย จริงๆเขาอาจจะได้อยู่ที่ สามร้อยสิบแปด โวลต์ สามร้อยยี่สิบ โวลต์ โดยประมาณนี้ครับ หรือ สามร้อยสิบเอ็ด โวลต์ ถ้าผ่าน capacitor เก็บประจุขึ้นไปก็จะมากขึ้นประมาณ สามร้อยยี่สิบ ประมาณนี้นะครับ ไม่เกินนี้นะ แล้วก็จากนั้นถ้าชุดนี้ไม่ได้ก็อย่างที่บอกจะต้องมีตัวช็อตตัวอื่นนะครับ ตัวอื่นนะ แล้วก็ปัญหาอีกตัวหนึ่งก็คือรีเลย์ไม่ทำงานครับ ซึ่งรีเลย์ไม่ทำงานนี่เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตรวจสอบรีเลย์นะครับ ในวงจรนี้ด้วย แล้วก็ตัวรีเลย์จริงๆนะครับ เรามาดูวิธีการตรวจสอบหรือว่าทดสอบรีเลย์กันนะครับ ว่ารีเลย์จะเสียไม่เสียทำงานได้ไม่ได้นะครับ ตัวนี้รีเลย์ตัวใหม่นะครับที่ซื้อมานะ บางตัวเนี่ยบางตัวเนี่ยจะมีห้าขาครับ จะมีขาตัวนี้ขึ้นมา เราก็สามารถซื้อมาได้ ซื้อมาใส่แทนได้ แต่ว่าก็ก็ตัดขานี้ออกนะครับ รีเลย์ส่วนหลักๆของเขาจะมีอยู่สองส่วนนะครับ ส่วนที่เป็นคอยไฟเลี้ยง แล้วก็ส่วนที่เป็น contact นะครับ ก็ดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้สัญลักษณ์ของรีเลย์นะ เนี่ยครับ ส่วนที่เป็นไฟเลี้ยงนะครับ ก็จะเป็นคอยตรงนี้มา อันนี้เขาเรียกว่าคอยรีเลย์นะครับ ก็จะอยู่ในส่วนของตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะด้านนี้นะ ตรงนี้จะจะดูยังไงว่าตัวไหนเป็นขั้วลบขั้วบวกนะครับ ถ้าเราหันหน้ารีเลย์ลักษณะนี้นะครับ ไอ้ส่วนเว้ามากๆเนี่ย ตรงนี้จะเป็นขั้วบวก ด้านนี้จะเป็นขั้วบวกนะครับ ด้านซ้ายจะเป็นขั้วลบ พอเราพลิกกลับมานะ พลิกกลับมาไอ้ไอ้เว้าๆก็อยู่ด้านนี้นะ ตรงนี้จะกลายเป็นขั้วบวกนะครับ ตรงนี้คือขั้วบวกเลยนะ ถ้าเราวัดนอกวงจรจะจะสะดวกจะง่าย เราจะวัดสลับไปสลับมาก็ได้อยู่นะครับ อันนี้คือเราจ่ายไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์เข้าไปบวก แล้วก็ลบตรงนี้เข้าไปนะครับ รีเลย์ก็จะทำงาน ก็จะได้ยินเสียง การที่เราได้ยินเสียงรีเลย์เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขาทำงานได้หรือไม่ได้นะครับ อ่ะลืมไป รีเลย์มีสองส่วนนะ ส่วนที่หนึ่งก็คือส่วนที่เป็นคอย เนี่ย อันนี้คือคอยคือตัวนี้นะครับ ส่วนที่สองส่วนที่เป็น contact หรือว่าเป็นสวิตช์นั่นเองหน้าสัมผัสนะครับ ก็คือส่วนนี้นี่ครับ ประมาณนี้นะ ตรงนี้เขาจะเป็น N เอ็น โอ อยู่นะครับ เอ็น โอ หมายความว่าปกติถ้าเราไม่จ่ายไฟลักษณะอย่างนี้ เขาจะเขาจะไม่ต่อกัน ถ้าเราใช้โอห์มมิเตอร์วัดครับ ใช้โอห์มหรือว่าใช้ปิดปีดนะ ใช้ปิดปีดวัด รีเลย์จะยังไม่ต่อนะครับ อ่ะ ลองดูนะครับ เนี่ยใช้โอห์มนะ ใช้ปิดปีดเนี่ย รีเลย์จะไม่ต่อ ถ้าต่อจะดังอย่างนี้ครับ หาดังนี้นะ ส่วนคอยไฟเลี้ยงนี่เราวัดได้ว่าคอยเขามีเขามีขนาดเท่าไหร่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูก่อนนะ ผมก็จะวัดคอยนะ ยังไม่เคยวัดสักทีนะครับ คอยวัดได้อยู่ที่ประมาณสัก หกร้อย หกร้อยกว่าโอห์มนะครับ หกร้อยกว่าโอห์มก็วัดได้นะ อ่ะ อันนี้คือคอยของเขา อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวจัดที่จัดทางหน่อยนึงนะครับ เรามาทดสอบกันครับ ทดสอบการทำงาน การทดสอบการทำงานนี้ก็จะง่ายนะครับ เราจะจ่ายไฟ ยี่สิบสี่ เข้ามาเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมหาอุปกรณ์ประกอบก่อนนะ หาเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้จะเป็น contact นะ ผมจะต่อ contact นะครับ ต่อ contact มาไว้ที่ตัวมิเตอร์ผม มิเตอร์ผมสีแดงตรงนี้นะครับ เอ่อ ถ่ายทำลำบากเท่านั้นเองครับ ไม่มีอะไรมาก ตรงนี้นะ แล้วก็สีขาวครับ สีขาวตัวนี้ ต่อเข้ากับขั้วนี้นะครับ ของมิเตอร์เท่านั้นเอง ก็เอามิเตอร์จ้ำกันเท่านั้นเองนะครับ อ่ะ แค่นี้นะ จากนั้นก็จะจ่ายไฟบวก ไฟบวกนะครับ ไฟบวกเข้าตรงนี้ ทดลองรีเลย์นะ ไฟบวกไฟลบนะครับ ก็ไฟที่ ยี่สิบสี่ โวลต์ครับ โดยประมาณนี้นะ ผมก็เอาขั้วลบป้อนตรงนี้นะครับ ป้อนตามขั้วเขานะ ส่วนขั้วบวกก็จะ ป้อนเข้าตรงนี้นะครับ อ่ะ ลองดูนะ เปิดนะครับ สาม สอง หนึ่ง อ่ะ เปิดไฟแล้วนะ ถ้าเขาต่อกันรีเลย์ถ้าทำงานได้ ถ้าเราวัดข้างนอกจะสบายครับ ถ้าเราค่าต่อกันเนี่ย ตรงนี้ความต้านทานจะขึ้น จะขึ้นต่ำๆมากนะครับ อ่ะ ลองดูนะครับ สาม สอง หนึ่ง นี่ครับ จะขึ้นอยู่ประมาณสัก สาม โอห์ม อ่า สอง โอห์ม สาม โอห์ม แทบเป็น ศูนย์ โอห์มนะ มิเตอร์แต่ละคนก็แตกต่างกันไป ถ้าได้ยินเสียงนี้แสดงว่ารีเลย์ทำงานครับ เนี่ย นี่ครับ โอเค ถือว่ารีเลย์ตัวนี้ใช้ได้ครับ ถ้าเราต่อผิดขั้วล่ะ ถ้าผิดขั้ว ถ้าอยู่ข้างนอกนะ ถ้าอยู่ข้างนอกก็ ก็ทำงานครับ ก็ทำงานอยู่ แต่ถ้าอยู่ในวงจรนี่ ถ้าต่อผิดขั้วก็จะลำบาก เพราะว่าบางทีไดโอดก็จะช็อตไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ในการทดสอบรีเลย์เนี่ย เราก็ทดสอบได้สองแบบคือหนึ่ง แบบที่ยุ่งๆยากๆหน่อยคือถอดรีเลย์ออกมาแล้วก็วัด วัดข้างนอกนะครับ ตรงนี้นะ กับแบบที่สองที่ผมจะทำก็คือจ่ายไฟเข้าไปเลี้ยงในตัวรีเลย์เลยนะครับ อ่ะ ผมก็จะจ่ายไฟเข้าไปนะ ก็บวกครับ บวกอยู่ด้านนี้เนี่ย ตรงนี้ครับ เราต้องลองไล่ไล่ปริ้นดูนะ ไล่ไล่ปริ้นในวงจรดูว่าบวกเขาอยู่ด้านไหนนะครับ แล้วก็ต่อดูอีกทีนึงนะ ต้องไล่นะครับ อ่ะ ดูของจริงครับคราวนี้ ของจริงด้านนี้นะ อันนี้ อันนี้บวกนะ อ่า บวกด้านนี้นะครับ เนี่ยเขาจะวิ่งมา เขาจะวิ่งปื๊ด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 มาเข้าที่คอยด้านนี้ เนี่ยคอยตัวนี้ครับ คอยตัวนี้พลิกมาก็อยู่ด้านนี้นะครับ เราต้องไล่ดูนะครับ อ่ะ ลองดูครับ อันนี้ผมป้อนไฟบวกกับลบเข้าไปนะ อ่า ฟังเสียงนะครับ สาม สอง หนึ่ง นี่ครับ เสียงจะดังมาก อ่า นี่คือรีเลย์ทำงานครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าได้หรือไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นบางทีฟังแต่เสียงเฉยๆเนี่ยก็ไม่ได้ครับ ก็ไม่ได้นะ เพราะว่าข้างใน contact เขานี่อาจจะไม่ อาจจะสึกครับ อาจจะสึก contact อาจจะ arc แล้วก็ไม่ต่อกันก็ได้ ตรงหัว contact เขานะ อ่ะ ลองดูครับ ตัวนี้เหมือนกันบวกนะ นี่ครับ ถือว่ารีเลย์ทำงานได้ระดับหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับ คราวนี้ก็ด้านหลังครับ ด้านหลังเขาจะมี contact ของเขาตรงนี้เหมือนกันนะครับ contact นะ ก็อันนี้เป็นบวกนะ เนี่ย อันนี้เป็นบวกนะครับ ก็เราก็เช็คหลักการแบบนี้ครับ ง่ายที่สุดก็คือเรายังไม่ปล่อยไฟก็ได้ อ่า เราก็ยังทำอย่างนี้นะ ถ้าต่อกันก็จะปี๊ดเหมือนเดิมนะ อ่า ลองดูครับจะปี๊ดไหม นี่ครับ หนึ่งโอห์มนะ โอเค ถือว่ารีเลย์ทำงานได้ครับ เราต้องทดสอบแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าฟังเสียงอย่างเดียวนะ ถ้าฟังเสียงอย่างเดียวแล้วไม่เกิดปัญหาอะไรก็ไม่ไม่มีปัญหาครับ สมมุติว่าเครื่องนี้เปิดติดเชื่อมได้ปกติอะไรอย่างนี้ เราก็ฟังเสียงอย่างเดียวก็ได้ อ่า รีเลย์ทำงานจบนะครับ แต่ถ้าเครื่องไหนมาคราวนี้เปิดสักพักหนึ่งแล้วดับ แต่ก็มีคนมาให้เหตุผลว่า รีเลย์มันทำงานอยู่นะครับ ทำงานยังไงครับ ผมได้ยินเสียง แต่อาการมันฟ้องว่าเปิดสักพักมันดับ แสดงว่ารีเลย์ทำงานจริง แต่ว่าตัวนี้เสียครับ มัน อ่า รายละเอียดปลีกย่อยจะ จะปลีกจะย่อยลงไปนะครับ ต้องอยู่ที่ประสบการณ์เราด้วยนะ อ่ะ โอเค ตัวนี้เหมือนกันนะ ปึ๊ก อ่า ทำงานนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมตรงนี้ ถ้าได้ยินเสียงอย่างนี้ แต่ แต่เครื่องเราไม่ได้ดับ เปิดนานเท่าไหร่ก็ไม่ได้ดับ ก็โอเค ไม่เป็นไร แต่ถ้าเมื่อไหร่มาเหตุการณ์ที่บอกว่าเปิดสักพักก็ดับครับ แต่ได้ยินเสียงเนี่ย ก็แสดงว่า รีเลย์อาจจะมีปัญหาครับ อ่า ประมาณนี้นะ อ่ะ ก็เหมือนเดิมครับ ใส่เข้าไปที่คอยตรงนี้ นี่ครับ แต่ไอ้นี่จิ้มไม่ได้ละ อ่ะ ลองดู ลองดูหน่อยนะครับ จะลำบากหน่อยนะครับ คือเขาเคลือบมาครับ ก็เลยลำบากหน่อย นี่ครับ ได้ละ โอเค ทำงานได้ทั้งสองตัวนะครับ ถ้าทำไม่ได้ตามที่ผมว่าก็แสดงว่าชุด ชุดรีเลย์นี้มีปัญหา ชุด Soft Start นี่คือชุด Soft Start นะครับ อ่า ชุด Soft Start มีปัญหานะ ก็จะมีซีเนอร์อยู่น่าจะ สิบสอง โวลต์ นะครับ น่าจะ สิบสอง โวลต์ไหม ซีเนอร์ตัวนี้นะครับ สิบสอง โวลต์ ยี่สิบสี่ โวลต์ก็ว่านไปนะ เดี๋ยวค่อยไปดูในตัววงจรนะครับ แล้วก็มีไดโอดนะครับ ไดโอด แล้วก็มี ไอ อาร์ เอฟ นะครับ อ่า เบอร์ไหนก็ เดี๋ยวผมก็จะขึ้นให้ ขึ้นให้ในคลิปนี้นะครับ ก็ไม่ได้ละเอียดมากนะ ก็โอเค ก็จะจบในส่วนของไฟ สามร้อย นะครับ อีกส่วนหนึ่งครับ คราวนี้อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นชุดของ วงจร Soft Start อ่า อธิบายกันหน่อยนะครับ วงจร Soft Start นะ ตรงนี้ครับ นี่เลยนะ อันนี้เป็นวงจร soft start อย่างง่ายที่ผมเขียนเขียนมานะ ไฟไลน์แล้วก็ neutral นะครับ ไอตัวไลน์เนี่ยก็จะวิ่งผ่านรีเลย์ก่อนนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ต่อนะ รีเลย์ยังไม่ทำงานครับ แต่ว่าทำไมไลน์นี่วิ่งวิ่งผ่านเข้ามาที่ไดโอดตรงนี้ได้ เขามีเขาผ่าน R ตัวหนึ่งครับ ผ่าน R R ตัวนี้ อาร์ เอ็กซ์ ก็คือ อาร์ เอ็กซ์ ตัวนี้อาจจะใช้ตัวต้านทาน สิบ โอห์มถึง ห้าสิบ โอห์มก็ได้นะครับ ขนาด สิบห้า วัตต์นะ หรือใช้ decoupling ครับ เนี่ย decoupling เราก็เห็นแล้วว่าตัวไหนคือ decoupling เนี่ยตัวนี้ครับ decoupling นะ ก็ไฟ สองร้อย วิ่งมาตรงนี้แหละครับ แล้วก็ผ่านไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวดำๆเนี่ย หรือใช้ พี ซี ที เอ็น ซี ที ครับ หรือบางตัวก็บางเครื่องก็ใช้ทั้งสามทั้งสามตัวเลยนะครับ ต่ออนุกรมกัน อนุกรมอนุกรมกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็นี่แหละชุดนี้ไฟ สองร้อย จะผ่านชุดนี้ไปได้ก่อน วิ่งไปได้ก่อนเนี่ยตามตามนี้เลยนะครับ ตามความใจนะ อันนี้สวิตช์หน้าเครื่องนะ สวิตช์หน้าเครื่อง เปิดไฟปุ๊บเข้ามาไฟก็ไฟก็วิ่งมาด้านนี้ก่อน วิ่งมาเสร็จก็เข้าวงจรไดโอด bridge นะครับตัวไดโอด bridge ก็ส่งเป็นไฟ สามร้อย ออกไป อยู่ที่ capacitor C สี่ร้อยเจ็ดสิบ ไมโคร ห้าสิบ โวลต์ ก็คือไอตัวดำๆนี่แหละครับ แล้วก็วิ่งผ่านไปที่ switching คราวนี้แหละครับ switching ก็จ่ายไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ลงมา เข้ามาที่ไหน เข้ามาที่ตัวรีเลย์ตัวนี้แหละครับ เนี่ย เข้ามาที่วงจร soft start วงจรขับรีเลย์นี่แหละนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นวงจร soft start วงจรขับรีเลย์ในตัวด้วยนะครับ ก็กว่าที่ไฟ สองร้อยโวลต์จะวิ่งมาแล้วก็วิ่งมาที่ switching นะครับ switching กว่าที่จะวิ่งจะจ่ายมาก็กินเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง วิถึง สาม วิแล้ว ก็เป็นการหน่วงเวลาได้แล้วนะครับ ก็วิ่งมาที่คอยครับ คอยทำงานเสร็จ ไฟที่เคยไหลจากนี้อยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย ก็ตรงนี้ก็ต่อแทน ต่อแทนเสร็จตรงนี้ก็อาจจะร้อนไปตัดการทำงานไปนะครับ หรือไม่ก็หยุดการทำงาน เพราะว่าไฟไหลมาด้านนี้ง่ายกว่า ด้านนี้ความต้านทานเป็นศูนย์โอห์มนะครับ ด้านนี้ยังมีความต้านทานอยู่ประมาณ สิบ โอห์ม ห้าสิบ โอห์ม แต่ก็อาจจะมีไหลบ้างนะครับ แต่โดยหลักๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะวิ่งมาตรงนี้ แล้วก็เข้าไดโอด bridge แล้วก็ส่งออกไปนะครับ ตรงนี้คือหลักการของในส่วนของชุดไฟ สามร้อย แล้วก็ชุดวงจร soft start ครับ